ตอนนี้เรา กำลังออกเดินทางแล้ว
ครับผมและนี่ก็เป็นทริปการเดินทางเที่ยวลาวครั้งแรกของผมกับแฟน โดยที่ ครั้งนี้เราจะ ขี่รถไปที่ด่านข้ามแดนจังหวัดหนองคาย ระยะทางก็ประมาณเกือบ600 กิโล โดยที่ทริปนี้เราจะไปเที่ยวลาวโดยการข้ามฝั่งแล้วก็ไปนั่งรถไฟเที่ยวกัน มาดูกันครับว่าทริปนี้เราจะเจออะไรกันบ้าง
หนาวมาก ต้องหาอะไรร้อนๆลงท้อง ยังไม่หิวหรอก แต่ว่า มันหนาว เท่าที่เช็คดูมัน 14 องศา หนาวมาก เขาบอกว่าเวียงจันทน์อะประมาณ 10 องศา ก็ไม่รู้เป็นไง เดี๋ยวไปดูกัน
ก็สำหรับแผนของทริปนี้ล่ะผมกับแฟนตั้งใจว่า วันแรกเนี่ยเราจะเดินทางไปให้ถึงด่านหนองคายแล้วก็ข้ามไปที่เวียงจันทน์ก่อนเราก็จะหาโรงแรมถูกๆนอนในเวียงจันทน์1คืน เสร็จปุ๊บเช้าเนี่ยเราก็จะเดินทางต่อโดย จะไปขึ้นรถไฟที่สถานีรถไฟ เวียงจันทน์ซึ่งช่วงที่เราไปนะรถไฟเขากำลังเปิดใหม่เป็นรถไฟความเร็วสูงในลาวนะครับ โดยที่เราก็จะนั่งรถไฟจากเวียงจันทน์ไปวังเวียงแล้วก็ไปหลวงพระบาง โดยทริปนี้ ระยะเวลาก็น่าจะอยู่ประมาณ 4-5 วันที่จะอยู่กันในลาว มาดูกันครับว่าจะเจออะไรกันบ้าง
ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้อยู่ที่ด่านหนองคายเอารถมาฝาก ค่าฝากเท่าไหร่นะ
50 บาท
เดี๋ยวก่อนทรงผม
นี่เขาให้ใบมาด้วย
นี่
นับตามวัน
50 บาทนับตามวัน
วันละ50รถเล็ก
ใช่
20 บาท รถใหญ่ มอไซค์ใหญ่ 50 บาท
ไป
มีรถรับส่งฟรีด้วย
นะ
ไปค่ะ สองคนค่ะ อันนี้อยู่ไหน
อันนี้เราอยู่ที่ นครหลวงเวียงจันทร์
ใช่ใช่
เราจะเดินไปโรงแรม
ตอนนี้เราเดินผ่านวัด สระเกศปะ เหมือนเห็นอยู่ในแมป
มานี่ เดี๋ยวเราจะไปโรงแรมกันครับ go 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 go
โอเคอยู่
500โหเหม็นบุหรี่มาก ใช่ไหม นี่ไงวะเนี่ย
ไม่มีแอร์
โหเหม็นบุหรี่มากอะ ใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้เราอยู่ที่ลาวครับ เมื่อเช้าเราออกจากบ้านมาตอนตี 4น่าจะตี 4ขี่รถมาถึง หนองคายประมาณบ่ายโมง
ใช่ใช่
แล้วก็ข้ามมานี่ใช้เวลาข้ามประมาณ ตอนนี้กี่โมงแล้วหนู
ตอนนี้บ่าย 3
เฮ้ยเราใช้เวลาข้ามเกือบ2 ชั่วโมงเลย
ใช่มันรอรถไง
ประมาณชั่วโมงนึงอะถ้าเอาจริงๆแล้วอะ
แล้วเราก็เดินมาด้วยไงมันอาจจะประมาณชั่วโมงครึ่งชั่วโมงหนึ่งอ๋อตอนที่ข้ามมาด่านลาวอ่ะเรารอไอ้นี่ด้วยไงรอรถออกรอรถเมล์ที่มาตลาดเช้าออกมันใช้เวลา
เออ แล้ว อ๋อ แล้วเราก็หาโรงแรม ถูกๆนอนเพราะงบเราไม่มี จริงๆเราต้องกางเต็นท์ด้วยซ้ำ โอเคครับ
ที่แค่อีลาว
แดดบอก
เราได้ มอไซค์มา ร้อยประมาณ180 บาทจากตอนแรกเขาคิดเท่าไหร่นะ120,000 กีบ ต่อเขา เพราะว่าเราเหลือเวลาอีกแค่ประมาณ3 ชั่วโมง แล้วเขาคิด เยอะไปหน่อย แต่ก็ลดไปหน่อยนะลดไปประมาณ20 บาท
ดูวิ่งเล่นไหนกันวะ
หลังจากที่เราข้ามมาที่ฝั่งลาวนะครับ เราก็มีไปหาที่พักโดยที่ เราก็หาที่พักที่ราคาไม่สูงมากนะครับ เพื่อที่จะนอน เพราะว่าพรุ่งนี้เราก็ต้องออกแต่เช้าเพื่อไปขึ้นรถไฟ เราก็เอาไว้แค่นอนนะครับหลักๆ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเช่ามอไซค์ครับ แล้วก็ขี่รอบตัวเมืองเวียงจันทร์ แล้วแน่นอนครับถ้าเกิดใครมาเวียงจันทร์ก็ต้องมาเที่ยวประตูชัย ซึ่งประตูชัยเนี่ย ลาวเนี่ยสร้างขึ้นเพื่อสดุดีแก่ ตอนที่เขาประกาศเอกราชจากฝรั่งเศสก็จะเป็น ศิลปะแบบตกแต่งแบบลาวล้านช้างนะครับ ถ้าเกิดใครมายังไงก็ต้องมาตรงนี้แน่นอน ถ้าเกิดมาเวียงจันทร์ก็เหมือน แลนด์มาร์คของเวียงจันทร์อีกที่หนึ่ง หลังจากมาประตูชัยเราก็ ขี่รถเล่นรอบเมืองแล้วก็ไปหาอะไรกินแถวแถว ตลาดที่ติดกับฝั่งแม่น้ำโขงที่จะมองเห็นประเทศไทยด้วย สำหรับวันแรกในลาวของเราก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะนั่งรถไฟความเร็วสูงของลาวเนี่ยต่อไปที่วังเวียง
นี่เป็นหมูย่างนะครับน่ากินมาก
รถไฟเนี่ยเป็นรถไฟใหม่ผมก็ไม่เคยนั่งเหมือนกัน เป็นรถไฟความเร็วสูงครั้งแรกของผม แล้วก็มาดูกันครับว่าที่วังเวียงมีอะไรเที่ยวบ้าง ฝากติดตามกันด้วยนะครับ